การทำหน้ากากจากกระดาษ เราก็เตรียมกระดาษ ค่อนข้างแข็ง นิดหน่อย ความยาวตัดความยาวสิบนิ้ว ความกว้าง สี่นิ้วครึ่ง เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ พับครึ่ง พับครึ่ง วัดจากด้านบนตรงสันทบตรงสันทบนะ ลงมาประมาณ สองนิ้ว ด้านล่าง หนึ่งนิ้ว แล้วก็ วาด วาด วาดเป็นรูปหน้ากาก เราจะใช้มุมนี้ จะทำแบบนี้เลยนะ ก็วาด ตรงนี้ก็จะเป็นจมูก ช่วงจมูก ตรงนี้เป็นหน้าผาก เราก็วาด เรา จะวาดแบบแบบอื่นก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่ว่าว่าต้องการรูปแบบไหน คราวนี้ก็ รูปทรง หน้ากากเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นลูกตา เจาะเป็นช่องตา ก็น่าจะเป็น ทรง ทรงเดียวกับหน้าหน้ากาก แล้วเราก็ตัด ตัดตามรอยที่วาด ปึ๊บนี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ คราวนี้ลูกตาเราก็พับไว้เหมือนเดิม แล้วก็ เจาะ เจาะให้มีช่อง แล้วก็เอาปลายกรรไกรใส่เข้าไป ถ้าใช้กรรไกรเล็กก็จะถนัด ถนัดกว่านี้นะ ก็จะได้เป็นหน้ากาก แบบเดียวกันทีนี้เวลาใส่ ก็ให้เจาะรู เจาะรู ก็ดูจากช่วงนี้ ก็ให้ได้สักครึ่งหนึ่ง ก็เจาะเข้าไป แล้วเราก็ หาหนังยาง ใส่ สมมุติว่าใส่ได้แล้ว เนี่ยใส่แล้วผูกเข้าไป ก็อ้อมมาอย่างนี้อันนี้ก็คล้องไว้กับศีรษะ เป็นหน้ากากอย่างเงี้ยนะ เรียบร้อย